Is this love นี่คือรัก ใช่หรือเปล่า ต้อง
สวัสดีครับผมวิทย์ธเนศวสุนะครับและนี่คือสารคดีฟาร์มโคนมนะครับที่จะพาคุณผู้ชมเจาะลึกเข้าไปอยู่ในฟาร์มนะครับไปดูวิธีการเลี้ยงวัวการรีดนมวัวแต่ก่อนที่คุณจะไปชมสารคดีนั้นผมอยากให้คุณได้รู้จักผลงานที่ผ่านมาของผมก่อนว่าผมเป็นใครมาจากไหนเคยทำงานอะไรมาบ้างเพื่อความน่าเชื่อถือของคุณว่าเอ๊ะเราควรจะตามชมสารคดีนี้ต่อไปหรือไม่ไปชมกันครับไป สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศการทำอาหารหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์นะครับกับรายการ เชฟวิทย์นะครับผมวิทย์ธเนศวสุนะครับผู้ดำเนินรายการสุดหล่อแล้วก็เป็นพ่อครัวอินดี้ <laughs> และนั่นแหละครับคือผลงานล่าสุดของผมเชฟวิทย์ซึ่งเป็นรายการที่ดังมากและผมก็รู้ว่าทุกคนเคยดูนะเพราะรายการนั้นดังจริงๆนะฮะ และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สนามกอล์ฟนะแต่ว่าผมไม่ได้มาตีกอล์ฟเพราะผมมาเล่นกอล์ฟไม่เป็นหรอกนะฮะแต่ว่า อยากจะบอกว่านี่คือสนามกอล์ฟที่อยู่ในบริเวณบ้านของผมนั่นเอง ทำไมผมต้องรวยขนาดนี้ ผมไม่ได้อยากจะมาอวดร่ำอวดรวยแต่ผมอยากให้คุณรู้ความร่ำรวยของผมนิดนึงผมนามสกุลธเนศวสุ คุณไม่จำเป็นต้องรู้แต่คุณต้องรู้ว่าธเนศวสุ รวยแค่ไหนรวยแค่ไหน
นี่คือฟาร์มหมื่นไร่ ถ้าธเนศวสุได้มา ก็จะเป็นเจ้าของรีสอร์ทโครงการบิ๊กระดับภูมิภาคเลยเว้ย
โถคุณพ่อฮะ มันจะไปยากอะไรครับอยากได้ก็ให้คนไปซื้อมาแค่นั้นเองอะถูก
พี่อ๋ำมาลูกน้อยใจแล้วนะ
หรือมีทนได้ ถ้ามีทนได้เดี๋ยวผมจะเอากระเป๋าออกจากบ้านไปเดี๋ยวนี้นะแล้วก็ไปหาเมียใหม่ปั๊มลูกมาแทนมัน
ไม่ลงขนาดใกล้ๆยังไม่ลงเวท แล้วตอนนี้นะครับผมก็จะพาไปพบกับทีมงานมืออาชีพของผมนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้แต่ภาวนานะครับว่าขออย่าให้ช่างภาพของผมนะครับซึ่งเป็นช่างภาพฝีมือดีมากๆเลยเนี่ย ขอเพียงแค่เขาอย่าลืมเอากล้องไปทำงานด้วยเท่านั้นเองนะฮะ โดมจูดี้ เสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้ว
เพิ่มมาให้เอากล้องมาป่ะเนี่ย กล้อง
จูดี้เอากล้องมาด้วยนะ
ได้กล้องมาด้วย
สั่ง สั่งอยู่นั่นแหละ อุ้ยคุ้มนี่ใจคอพวกแกไม่กะจะช่วยฉันถือเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่สั่งของหนักเลยเนี่ย
เฮ้ยบนศาลานั้นมีอะไรอีกอะนะเหลือเนี่ยทำไมไม่เก็บมาให้หมดวะจูดี้
โอ้ยแล้วทำไมพวกแกไม่ลงไปหยิบเนี่ย
โอ้ ไป ไปไป ไปเลย
เอ้าอีโจ๊กอีพิษรอด้วยรอด้วย
และนี่นะครับก็คือความสวยงามของฟาร์มหมื่นไร่นะฮะเจ้าของไร่เจ้าของฟาร์มแห่งนี้นะครับแม่เขาบอกกันว่า มีน้ำใจดีมีวิสัยทัศน์กว้างไกล เข้าทางวิทย์เลยเรื่องเข้าหาผู้ใหญ่นี่สบายอยู่แล้ว เพราะผมมั่นใจว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยทุกอย่างจะต้องผ่านไปได้อย่างราบรื่นแน่นอน ถอยก่อนเสีย
เดี๋ยว พวกคุณใช่ไหม ที่เด็กบอกว่าจะมาพบฉันน่ะ อย่าบอกนะ ว่าจะมาซื้อที่ดินอีกราย จะได้ยิงให้ไส้แตกเดี๋ยวนี้เลย
ไม่เอาที่ดินไม่ซื้อเอาเหรอเอาไม่เอา
ไอ้ฉันน่ะไม่ขัดข้องหรอกที่พวกคุณจะเข้ามาถ่ายทำอะไรกันที่นี่เนี่ยนะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ย ฉันก็ต้องปรึกษามินเขาก่อนในฐานะที่เขาเป็นผู้จัดการฟาร์มของที่นี่และ เป็นเจ้าของอีกคนหนึ่งด้วย
โอ้โห คุณมินที่เป็นคนบริหารฟาร์มหมื่นไร่เองทั้งหมดเลยเหรอฮะ
ทำไมคะ ฉันดูเป็นนางแบบพริตตี้มากกว่าดูแลงานที่นี่เหรอคะ
โอเคคุณมินครับเดี๋ยวคุณมินก็ มองกล้อง
ค่ะ
แล้วก็พูดแล้วก็ รับประวัติของคุณมินไป
ค่ะ
นะครับพร้อมนะครับ
เอาเลยปะคะ
เอาเลยเดี๋ยวผมไปก่อนแล้วครับเริ่ม
โอเคค่ะ
นะครับ
สวัสดีค่ะเอายังคะ
เอาสิครับ
เอาเลยนะคะ
โอเคครับไป
สวัสดีค่ะมินตรานะคะก็เป็นเจ้าของฟาร์มหมื่นไร่ค่ะ ก็มีความสุขมากค่ะก็ได้อยู่กับธรรมชาติเพราะตัวมินเองรักธรรมชาติมากๆเลยค่ะ อะไรนะคะ
เอาบอกคัดแล้ว
อ๋อคัดแล้ว
ก็คุณมีอคติแบบนี้แล้วผมถึงไม่กล้าบอกคุณตรงๆไงว่าผมอยากเรียนขี่ม้ากับคุณนะฮะ
เรียนขี่ม้า มา
ได้
มา
อากาศดี เย็นชิลชื่นใจ โอ้โหสบาย เมื่อยไหมครับ
เมื่อยเราจะทำไงได้
ถ้าเมื่อยผมก็จะอนุญาตให้คุณมานั่งพักในหัวใจของผมก่อนได้ไงฮะ <laughs> อะไรเป็นอะไรอ่ะ
เป็นโรคกระเพาะ
เอายาป่ะ
เพราะว่ารังเกียจสะอิดสะเอียนคำพูดจากปากของใครบางคนต่างหากเรา คุณขี่ไปเองก่อนแล้วกัน
เฮ้ยคุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะปล่อยผมอยู่กับม้า2 ต่อ 2แบบนี้ไม่ได้นะฮะ
เฮ้ยนี่คุณหยุดโวยวายได้ไหมฉันจะรออยู่แถวนี้แหละ
คุณอย่าไปไหนไกลนะฮะ เพราะอะไรรู้ป่ะ ไม่รู้นะรู้ป่ะ ไม่รู้เดี๋ยวบอกให้เพราะว่า ผมคิดถึงคุณ ชื่นใจขึ้นมาทันที มีกำลังใจในการยืนรอ อยู่นี่ลูกอย่ายิ้มอย่ายิ้มน่าหันหน้าหนี ไปโอเคเดี๋ยวผมจะโชว์ให้คุณเองทุ่งหญ้ากว้างไกลขนาดนี้ ไปสีหมอก ไม่ไปเหรอ
Is this love นี่คือรัก
คุณลองควบคุมดูสิ
ใช่หรือเปล่า
ผมกลัว
กระทุ้งขาสิ
จับมือ
<laughs> มาจูงมาก่อน
กระทุ้งขาสิคุณ
<laughs> กลัวจีแตกแล้ว ผมนี่เป็นคนฉลาดหลักแหลมไวเร็วคิดจะเรียนอะไรนี่แป๊บเดียวเป็นหมดเฮ้ยเฮ้ย จะอร่อยแค่ไหน พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองได้เลย
กินได้ไหมเนี่ย
โอ้โหลองก่อนดิ เฮ้ย เป็นไง จะได้ฮะ
ใช้ได้อะ
ได้ แล้วไงอ่ะจะทำไงดีอ่ะ
เอาใหม่เดี๋ยวขอชิมอีกทีนึงเมื่อกี้ไม่แน่ใจ
อ๋อชิมดีดีกว่า ตามมาตามมา เป็นไง
เดี๋ยวขอชิมอีกที
โอ้ เอาไงเล่า ฮะนี่ผมว่าคุณเอาไปทั้งหม้อ ลักษณะนี้จะต้องชิมอีกหลายทีกว่าคุณจะรู้รสนะเนี่ย โอ้มานี่มาเดี๋ยวผมป้อนคุณเองดีกว่า
ฉันกินเองได้
ก็กินก็รีบกินดิอะไรจะรู้รสยากคนหรือจระเข้เนี่ยนะเลย นี่มันไม่สามารถสัมผัสรสได้เลยไงเนี่ยฮะคุณ โอ้ย อ้าวถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าคุณชอบให้ผมกอด ซึ่ง ผมเองก็ชอบกอดคุณแน่นๆแบบนี้เหมือนกัน เพราะว่าอากาศดีนะครับดูสิดูนก
ผม รู้สึกถึงความสวยงามของที่นี่ตั้งแต่ ก้าวแรกที่ผมมาถึง แต่ว่า ความสวยงามไม่ได้อยู่ที่ท้องฟ้า ต้นไม้หรือว่าทุ่งหญ้า แต่มันเกิดขึ้นทุกครั้งที่ ผมได้ใกล้ชิดกับคุณมินตา คุณมินตาเป็นคนที่ น่ารัก ฉลาด คือ เรียกได้ว่า รวมทุกอย่างความสวยงาม ผมคิดว่าผม
พี่วิทย์คะ พี่วิทย์ นายเห็นพี่วิทย์ปะ
คุณไม่เห็นเหรอว่าผมกำลังทำงานอยู่เนี่ยฮะ
แล้วไง
ก็มีมารยาทหน่อยสิ
นี่มันฟาร์มของฉัน ฉันจะไปไหนมาไหนก็เรื่องของฉัน
อ๋อฮะ คืออยากอยู่ที่นี่ตอนนี้ใช่ไหม อยากอยู่ที่นี่เลยใช่ไหม ก็มานี่เลยดีกว่ามานี่นั่งนี่เลยนั่งลงไป อยู่ตรงนี้
อยู่ทำไมไอ้บ้าปล่อยฉันนะ
เมื่อกี้นะครับ มานาน้องคุณมินตรา ผมรำคาญเขามากเลย
มันจะมากไปแล้วนะ
มากไปยังไง นี่ผมกำลังพูดถึงคนที่นิสัยไม่ดีอยู่
ไม่ใช่นายกำลังหาว่าเขาเป็นคนนิสัยไม่ดี
นี่คุณพูดเองนะครับ
อยากให้เป็นมากนักใช่ไหม
ทำไม เฮ้ยคุณเดี๋ยว คุณปล่อย เดี๋ยวหยุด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  คุณไม่เอาไว้
นายต้องเอาขี้วัว ทาตามตัวนายก่อน
นี่คุณบ้าหรือเปล่าฮะ
รู้หรือเปล่าว่าวัวน่ะมันไม่เที่ยวกินอาหารจากใครก็ได้หรอกนะ แต่กลิ่นขี้วัวที่ติดตามเนื้อตัวนายไปอ่ะมันจะทำให้มันรู้สึกคุ้นเคยแล้วก็ไว้ใจ
ผมว่าคุณโดนคุณมานาเล่นงานเขาให้แล้วล่ะครับ
มานี่
ปล่อยฉันปล่อย
ปล่อยทำไมล่ะนิ่งๆนิ่งๆไว้นี่นะ นี่นะ
เป็นไรไก่โดม
จูดี้
ว่า
ฉันว่ามันไม่ใช่ทางว่ะ ร้อนด้วยเหม็นด้วยเนี่ยอยากกลับบ้านอ่ะ กลับเถอะ
แกพูดจริงเหรอวะเนี่ย
เออดีวะ
ใจเย็นก่อนดีวะนี่พวกเราก็ถ่ายทำกันมาจะจบแล้วนะอีกนิดเดียวเองอะ แล้ว อีกอย่างหนึ่งคืนนี้มันมีลูกวัวจะคลอดด้วยโดม ไม่อยากรอดูเหรอวะ
เฮ้ยลูกวัวจะคลอดคืนนี้เหรอวะ
เออดิ
เฮ้ยจูดี้งั้นเล่นประเด็นนี้เลยเว้ยเราว่าประเด็นนี้โดนมากอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมป่ะเห็นไหมไอเดียแจ่มปะล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแน่ใจเหรอว่าอยากอยู่ต่อเพราะลูกวัวคลอดเนี่ยฮะ
เออ
สวัสดีครับผมชื่อตุ๊ตู่ ได้ยินไม่ผิดหรอกครับ ชื่อตุ๊ตู่ แต่ไม่ใช่ตุ๊ตู่ อันนั้นแหละครับ ผมเป็นสัตวแพทย์ประจำฟาร์มหมื่นไร่ ก็ หน้าที่ก็ใกล้ชิดกับวัวทุกตัวในฟาร์มดูแลรักษาอย่างใกล้ชิด หน้าที่อื่นๆล่ะครับ ก็ขี่ม้าจับตั๊กแตน ปลูกกะหล่ำ ตัดหยากไย่ โอ้เยอะแยะ เรียกได้ว่าคุมทั้งฟาร์มครับ แค่ไม่ใช่เจ้าของ
เห็นเมื่อกี้พี่ตุ๊ตู่พูดถึงวัวค่ะได้ข่าวว่าคืนนี้จะมีลูกวัวคลอดเหรอคะ
เป็นผู้ชายทำไมพูดคะ
อ๋อเพื่อนผมมันเป็นผู้ชายเรียบร้อยอะครับ
เหรอ
งั้นจะสะดวกไหมถ้าทางกองของเราไปถ่ายทำในขณะที่พี่ตุ๊ตู่ทำคลอดลูกวัว
จะดีเหรอ ได้
จริงเหรอ
โอเค แต่ ตามมาได้ แต่ขอตามห่างๆหน่อยได้ไหม
โอ้พี่ตุ๊ตู่ใจดีจังเลย
โอ้ คนหรือปิงเนี่ย
หุยตื่นเต้นจังเลยนะคะเดี๋ยวคืนนี้เราจะได้ไปดูการทำคลอดลูกวัวด้วยมือพี่ตุ๊ตู่สัตวแพทย์สุดเท่ของฟาร์มหมื่นไร่ค่ะ
Is this love
แล้วเมื่อกี้หัวเราะแหละ
รัก
ฮะ
ใช่เปล่า
ใครผู้ชาย
โอเค พี่ฉีดยาให้มันเรียบร้อยละไม่มีปัญหาละเดี๋ยวมันก็คลอดเองได้ละ
เรากำลังร่วมเป็นสักขีพยานการกำเนิดของลูกวัวตัวใหม่แห่งฟาร์มหมื่นไร่ที่กำลังจะลืมตาดูโลกนะคะโอ้ โอ้ โอ้โอ้มาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เงียบหน่อย อย่าส่งเสียงดังเดี๋ยวมันตกใจ เป็นไรมากไหมอะน้องชาย
โหน้องชาย พอเราเกาะหลังมาไม่รู้สึกสะดุดเลยบ้างหรือไงเนี่ย
เจ็บหน้าอกเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ขอบคุณมาก
ไม่เป็นไร ตกลงว่า เราเป็น จริงเหรอเนี่ย ผมว่า ครั้งก่อนเราหลุดพูดข่าวมา พี่ก็น่าจะเอะใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ ว่าทำไม ถึงหน้าตาหวานผิดผู้ชายขนาดนี้
คือจูดี้พยายามจะบอกพี่ตั้งแต่แรกแล้ว
ช่างมันเถอะยังไงพี่ก็เข้าใจเพราะ ตุ๊ดดีๆเก่งๆอย่างเนี้ย มีผมไปแหละ
ถึงเวลาแล้วนะครับที่พวกเราทุกๆคนควรจะช่วยกันดูแลแล้วก็ปกป้องธรรมชาติเหมือนกับที่ธรรมชาติดูแลแล้วก็ปกป้องพวกเรามาโดยตลอด ผมเชื่อนะครับถ้าวันหนึ่งเนี่ยธรรมชาติไม่ได้อยู่กับพวกเราแล้ว พวกเราทุกคน จะคิดถึงพวกเขาแน่นอน
คุณวิทย์ครับ มีปัญหาแล้วครับเกิดเรื่องใหญ่ที่ฟาร์ม
เกิดอะไรขึ้นนะครับ
เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วนะครับที่พวกเราทุกๆคนควรจะช่วยกันดูแลแล้วก็ปกป้องธรรมชาติเหมือนกับที่ธรรมชาติดูแลแล้วก็ปกป้องพวกเรามาโดยตลอด ผมเชื่อนะครับว่า ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งธรรมชาติไม่ได้อยู่กับพวกเราแล้ว เราทุกคน จะคิดถึงพวกเขาแน่นอน
คุณวิทย์ครับ มีปัญหาแล้วครับ เกิดเรื่องใหญ่ที่ฟาร์ม
เกิดอะไรขึ้นนะครับ
อย่าเพิ่งถามอะไรตอนนี้ดีกว่าครับรีบไปดีกว่า
เอาไงต่อวิทย์
ยังไงก็ตามไปดิ เก็บกล้องด้วย
เอาคนที่ไม่รู้จักมาอยู่ในฟาร์มเนี่ยไว้ใจได้เหรอ
สวัสดีครับ ผมวิทย์ครับ
โนมครับ
จูดี้ค่ะ
ผู้ชายอะไรชื่อจูดี้
คุณคิดว่าไอ้พวกคนงานพวกนี้มันจะกล้าทรยศพ่อเลี้ยงอินเหรอ
พอมันเห็นยันกันกลัวแล้วเนี่ยมันก็กล้าทำทุกอย่างแล้ว
ยันกันกลัว
นี่ไง เห็นแล้วเป็นไงบ้างไพโรจน์ กล้าขึ้นไหม
หมายความว่าผมสันดานเดียวกันกับพวกมันอย่างนั้นเหรอครับ
มึงไม่ได้เกรงกลัวกูเลยหรือไงฮะไม่เกรงกลัวกูเลยใช่ไหม
พ่อเลี้ยงครับ ผมขอโทษจริงๆครับพ่อเลี้ยงขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งเถอะครับ
มึงใช้โอกาสเปลือง จนไม่เหลือให้ใช้อีกแล้วไว้
คุณเกศครับคือถ้าเกิดผมกับวิทย์เนี่ยอยากจะขอขึ้นไปเล่นดนตรีครับ
นี่ คุณโดมกับคุณวิทย์เล่นดนตรีเป็นด้วยเหรอคะ
ไปฟัง
โอ้โห สองคนนี้นะคะคุณเกดเป็นคู่ดูโอกันตั้งแต่สมัยเรียนค่ะ
จูดี้ได้
เปิดคอนเสิร์ตทีไรนี่ป่าช้าแตกเสียงกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดลั่นใช่ขอส่วนบุญนี่ลั่นเลย
งั้นจะรออะไรล่ะคะพี่วิทย์มานะอยากจะขอส่วนบุญ
อ้าว
อยากฟังจะย่าแล้วค่ะ นะคะ
เนี่ยโดมอย่างนี้ตลอด
ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาว และมีความรักให้กันและให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉันและจะมีเธอเท่านั้น ที่มีค่า สูงเกินกว่า จะหาคำอธิบาย
และนี่นะครับคือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับฟาร์มหมื่นไร่นะครับทั้งรอยยิ้มเสียงหัวเราะความสุขความสนุกสนานแม้กระทั่งปัญหาที่ผ่านเข้ามา ก็ถือว่าเป็นการเติมเต็มสีสันให้กับฟาร์มหมื่นไร่แห่งนี้ ให้ทุกคนได้เรียนรู้ ได้รู้จักกับคำว่า รักนะฮะ เพราะฉะนั้นผม อยากจะให้ชื่อสารคดีเรื่องนี้ว่า FarmAuey FarmRak ครับ
ฮะ ชื่ออะไรนะ
ก็ FarmAuey FarmRak ไงไม่ได้ยินหรือไงล่ะ
ชื่อนี้จะดีเหรอ แน่ใจนะ
ชื่อนี้ดีที่สุดแล้วเอาชื่อนี้แหละ โอเคนะ FarmAuey FarmRak ครับ
Is this love นี่คือรัก ใช่หรือเปล่า ต้องเดินจับมือ หรือกอดกัน ทำแบบนั้นใช่ไหม